สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับป้าพาตลอดนะคะ เห็นธีมแบบนี้นะคะ วันนี้จะพามาทัวร์ฟาร์มค่ะ ไม่รู้ว่า เค ยู หรือว่าซาฟารีกันแน่นะคะ วันนี้จะพาไปทัวร์ฟาร์มทั้งหมดนะคะ ให้ได้มากที่สุดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ตามไปดูกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะปาก็มาอยู่กับอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโคมากเลยนะคะอาจารย์โหตอนนี้มีข้างหลังด้วยเป็นนี่มาแอบโชว์ตัวนิดนึงให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับผม ครับผมผมอาจารย์สุริยะนะครับเป็นหัวหน้าภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรานะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของภาควิชาเองก็จะมีหลายฟาร์มที่เราเห็นวันนี้ก็คือฟาร์มวัวเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของภาคอย่างหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าเป็นอ่าเรียกว่าแลนด์มาร์คเลยก็คือคาวบอยแลนด์
ใช่ค่ะใครๆมาก็ต้องมาคาวบอยแลนด์ค่ะอาจารย์ในคาวบอยแลนด์มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ซึ่ง ซึ่งในคาวบอยแลนด์ก็จะมีวัวที่เราปรับปรุงพันธุ์ที่นี่ก็คือวัวพันธุ์กำแพงแสน
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเห็นนะครับแล้วก็นอกจากวัวพันธุ์กำแพงแสนแล้วเรายังต่อยอดต่อก็คือในเรื่องของผลิตวัวที่มีไขมันแทรกสูงก็คือลูกผสมวากิว
ค่ะ ค่ะโอ้โหวากิวด้วยสุดยอด
ซึ่งเราก็มีพันธุ์ วากิวพันธุ์แท้
ค่ะ
ที่นำเข้ามาจากนำ เอ็ม โอ มาจากอเมริกานะครับ
โอ้โห
แล้วก็มาปรับปรุงพันธุ์ต่อเพื่อจะให้กำแพงแสนเรามีไขมันแทรกเป็นพรีเมียมเป็นเนื้อพรีเมียม
ค่ะ ค่ะ โอ้สุดยอดไปเลยนะคะโดย
ครับ
main หลักของฟาร์มแล้วค่ะอาจารย์ก็จะมีน้องๆแวะเวียนเข้ามาเอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
ใช่ครับก็คือในส่วนของภาคเองเราก็จะมีหลักสูตรสัตวศาสตร์ก็คือรับนิสิตปริญญาตรีเข้ามาเรียนในนี้ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือก็มาฝึกหรือว่ามาเรียนรู้การเลี้ยงวัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งตั้งแต่การเลี้ยงวัวแบบ
ค่ะ
ผลิตพ่อแม่พันธุ์ผลิตลูกแล้วก็สุดท้ายก็คือการเลี้ยงวัวขุนเพื่อป้อนตลาดโดยเฉพาะตลาดพรีเมียม
อืม อืม ใช่ค่ะอาจารย์นอกจากนี้ค่ะสมมติเกษตรกรเราก็ยังมีสหกรณ์ด้วย
ครับ อือฮึ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเกษตรกรอยากจะเลี้ยงอะค่ะที่นี่เรามีสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในส่วนของเกษตรกรเองก็คือเมื่อเราเลี้ยงวัวขุนแล้วเนี่ยเราก็มีการรวมกลุ่มกันก็คือจัดตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อจำหน่ายหรือว่าแปรรูปในส่วนของเนื้อโดยเฉพาะเนื้อพรีเมียมก็เราจะมีสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เค ยู Beef หรือว่า Mac Beef ที่ทำงานร่วมกับมหาลัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในการผลิตน้ำเชื้อ
ค่ะ
เพื่อจำหน่ายให้เกษตรกรหรือว่าคนที่สนใจด้วย
ค่ะ
ทั้งน้ำเชื้อที่เป็นพันธุ์กำแพงแสนเองแล้วก็
ค่ะ
น้ำเชื้อพันธุ์วากิวด้วยครับ
วากิววากิวก็ขายแล้วเหรอคะอาจารย์
แล้วก็มีน้ำเชื้อกระบือด้วยครับที่นี่เรามีน้ำเชื้อกระบือ
โอ้มีกระบือด้วยโอ้โห
มีกระบือตัวใหญ่ๆด้วยครับครับ
มาอันเดียวครบเลยนะคะจบเลย
ครับ
นอกจากนี้ใครที่อยากมาทานเนื้อก็มีด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับในมหาลัยเกษตรศาสตร์อย่างที่บอกก็คือเรามี กลุ่มของสหกรณ์ที่เขาแปรรูปก็คือมีเนื้อคุณภาพ
ค่ะ
แล้วมีร้านอาหารด้วยอ่ามีร้านอาหารให้ชิมสเต็กชิมอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้มาที่เดียว มาที่เดียวจบครบเลยนะคะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าเขาผสมน้ำเชื้อเก็บน้ำเชื้อ
ใช่ครับ
กันยังไงนะคะเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ
ครับ ครับเชิญครับ
ตอนนี้นะคะก็จะมาอยู่ในขั้นตอนการเก็บน้ำเชื้อเพื่อเอาไปขายใช่ไหมคะอาจารย์ ก่อนอื่นให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ภูมิพงษ์บุญแสนนะครับจากภาควิชาสัตวบาลนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการรีดเก็บน้ำเชื้อเพื่อทำน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายไหมส่วนหนึ่งก็ก็ขายด้วยนะครับเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับแต่ว่าส่วนส่วนหนึ่งก็จะเป็นการทำวิจัยนะครับนะครับก็จะมีทั้งหลายหลากหลายนะครับทั้งในส่วนของงานวิจัยในส่วนของการที่บริการให้กับเกษตรกรนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะแน่นอนแล้วเราเป็นแหล่งที่มีการพัฒนาโคเนื้อนะครับพันธุ์แรกของประเทศไทยก็คือโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นหลักอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราอยากจะให้มีการกระจายพันธุกรรมของโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนนะครับเราก็ต้องเก็บพันธุกรรมของเขานะครับซึ่งวันนี้ที่เราจะทำกันก็คือในรูปของนะครับน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการกระจายน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์
ค่ะ อืมอืม
นะครับที่ได้รับการคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์โคเนื้อนะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานในการผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับซึ่งศูนย์ตรงนี้นะครับเป็นหน่วยผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งของพ่อพันธุ์โคเนี่ยนะครับที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับแล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในขั้นตอนการผลิตน้ำเชื้อแช่แข็งนะครับก็มีอยู่หลากหลายขั้นตอนด้วยกันนะครับกว่าจะได้มาเป็นน้ำเชื้อนะครับที่ถูกแช่แข็งอยู่ที่อุณหภูมินะครับติดลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสนะครับอยู่ในเขาเรียกว่าในไนโตรเจนเหลวหรือลิควิดไนโตรเจนนะครับซึ่งก็เดี๋ยวก็จะมีการสาธิตให้ดูนะครับว่าขั้นตอนในการเริ่มตั้งแต่ตัวพ่อวัวไปจนถึงห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับที่เห็นผูกอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่านะเป็นดัมมี่หรือเป็นวัวตัวล่อนะครับตัวนี้จะไม่ไม่ใช่ตัวที่ที่จะเก็บน้ำเชื้อแช่แข็งนะจริงๆแล้วอาจจะเป็นวัวตัวผู้หรือวัวตัวเมียก็ได้ซึ่ง
อื มค่ะ ค่ะ อืม ไม่ใช่จริงๆค่ะ ค่ะ
วันนี้เราใช้วัวตัวเมียนะครับเป็นวัวตัวเมียเพื่อที่จะ
ค่ะ
มายืนนะครับ ยืนเป็นตัวล่อที่จะให้ตัวพ่อพันธุ์ที่เราต้องการที่จะรีดเก็บน้ำเชื้อเนี่ยนะครับมาปีนขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมี
ค่ะ ทำให้ดูเดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูใช่ค่ะ
การแนะนำนะครับทำให้ดูเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับที่จะต้องใช้ในกระบวนการเก็บน้ำเชื้อเพื่อไปทำน้ำเชื้อแช่แข็งครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ใช้เวลาสั้นมากนะครับใช้เวลาสั้นมากนะครับแต่เราก็มาตรวจสอบกันว่าเราจะเราสามารถที่จะเก็บน้ำเชื้อเขาได้หรือเปล่านะครับเราก็จะไม่ยกขึ้นมาให้พ้นนะครับเราจะสังเกตแค่ภายในปลอกหุ้มตรงนี้นะครับได้ไหมครับพี่ ได้ครับซึ่งขั้นตอนต่อไปก็คือ
ได้เรียบร้อย
ครับเอาแวบๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้น้ำเชื้อมาแล้วนะครับจริงๆเราจะไม่ให้สัมผัสกับแสงแดดนานนะครับจริงๆเราจะไม่เจอด้วยก็จะดีนะครับต่อไปก็จะส่งน้ำเชื้อนี้นะครับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบคุณภาพว่าสามารถที่จะนะครับ ไปสู่ขั้นตอนต่อไปในการแช่แข็งน้ำเชื้อหรือไม่นะครับก็ต้องตรวจสอบหลายอย่างมากตัวอย่างเช่นนะครับ พี เอช นะครับความ ความสามารถในการเคลื่อนที่ของตัวอสุจินะครับตัวเป็นตัวตายนะครับ เพื่อที่จะประเมินคุณภาพว่านะครับน้ำเชื้อของวัวพ่อวัวตัวนี้นะครับในวันนี้นะครับสามารถที่จะ เข้าสู่ขั้นตอนในการลดอุณหภูมิเพื่อแช่แข็งได้หรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็มีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆ เพราะว่านะครับน้ำเชื้อแช่แข็งนี่ก็เป็นความหวังของเกษตรกรที่จะได้รับพันธุกรรมจากของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องการันตีว่าได้น้ำเชื้อที่มีคุณภาพจริงๆนะครับ ก่อนที่จะนะครับส่งไปยังเกษตรกรครับผม
จากที่ไปดูวัวมาแล้วนะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ฟาร์มสัตว์ปีกค่ะ ให้อาจารย์แนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับ ครับผมอรรถวุฒิพลายบุญนะครับเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษสังกัดภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับก็
ที่ฟาร์มทำอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ที่ฟาร์มเราภารกิจหลักของเราก็คือในเรื่องของงานสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับแล้วก็มีเรื่องของบริการวิชาการนะครับแล้วก็งานวิจัยนะครับงานวิจัยก็มีหลากหลายนะครับในส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงการจัดการไก่นะครับการทดสอบอาหารไก่
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับทั้งไก่เนื้อไก่ไข่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุ์ไก่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของเรานี่ด้านการปรับปรุงพันธุ์ไก่เราก็จะมีพันธุ์ไก่ในปัจจุบันนี้สมัยก่อนย้อนไปสมัยก่อนก่อนนะครับสมัยก่อนเราก็จะมีการพัฒนาสายพันธุ์
ค่ะ
เขาเรียกไก่ลูกผสม พันธุ์สุวรรณหกนะครับเป็นไก่สามสายนะครับซึ่งซึ่งสมัยเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วเนี่ยโด่งดังมากนะครับก็เกษตรกรก็เอาไปใช้ในการเลี้ยงเป็นลักษณะของไก่สามสายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้เราก็มีสายพันธุ์ที่เราปรับปรุงขึ้นมาใหม่ก็คือเป็นสายพันธุ์ตะเภาทองเกษตรศาสตร์นะครับซึ่ง
ค่ะ ดียังไงคะ แตกต่างยังไงคะ
คือไก่ตะเภาทองเนี่ยที่มาของมันคือมัน มันเป็นไก่ที่มีการนำเข้ามาพร้อมกับเรือสำเภาจีนสมัยในสมัยก่อนนะครับนะแล้วก็มีการผสมกับไก่พื้นเมืองอะไรต่างๆลักษณะของมันก็มีบางส่วนจะคล้ายๆกับไก่พื้นเมืองนะครับแต่ว่าเอกลักษณ์เด่นของมันคือมันมีความทนทานนะเลี้ยงเลี้ยงง่ายนะครับทนทานต่อสภาพแวดล้อมในประเทศไทยแล้วก็เนื้อมันมีรสชาติอร่อย
อื มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของไข่ล่ะคะ โอ้ ตอนนี้มีไข่วางอยู่หลากหลายมากเลยค่ะ เป็น เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ไข่เนี่ยนะครับจริงๆไข่เนี่ยเป็นอาหารที่ มีคุณค่าสูงนะครับมีโปรตีนนะครับแล้วก็มีสารอาหารต่างๆที่ที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับเหมาะกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนทุกเพศทุกวัยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการพัฒนาไข่นะครับเพิ่มมีการเพิ่มมูลค่า เพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้ไข่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมการบริโภคอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
เราจะมีไข่พวกเสริมไอโอดีนนะครับอย่างไข่เสริมไอโอดีนตัวนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ในการบริโภคไข่เนี่ยก็จะได้สารไอโอดีนเข้าไปด้วยนะครับนะก็ก็เป็นทางหนึ่งที่จะการเพิ่มไอโอดีนให้ให้ให้กับประชากรในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราสามารถผลิตให้ไข่ไอโอดีนเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยภายในถ้า ภายใน สิบสี่ วันเนี่ยนะครับถ้าหลังจากไก่กินอาหารเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทั้งประเทศเนี่ยถ้าใช้อาหารที่ผสม
โอ้
ไอโอดีนลงไปนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ไข่เกือบทั้งประเทศเนี่ยมีไอโอดีนเพิ่มมากขึ้นได้นะครับนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะยังมีอื่นๆอีกใช่ไหมคะ
ส่วน เอ่ออย่างเช่น
ใบเตย
คราวนี้ก็มีไข่ใบเตยนะครับไข่ใบเตยก็จะมีที่มาจากการที่เราไข่เนี่ยมันมีกลิ่นคาวเนาะก็
ค่ะ อืม
การบริโภคเดี๋ยวบางคนเขาไม่อยากจะบริโภคไข่นะครับ
ค่ะ
เราก็มีการทดลองนะครับมีการศึกษาวิจัยในหลายรูปแบบนะครับก็มีการสุดท้ายเป็นการเสริมใบเตยให้ให้ให้ไก่นะครับ
ค่ะ โอ้ให้มีกลิ่นที่ดีขึ้น
เขาจะลดกลิ่นคาว
อ๋อค่ะ
นะครับลดกลิ่นคาวในในไข่ทำให้รสชาติของไข่เนี่ยดีขึ้นนะครับสำหรับคนืที่มีความเซนซิทีฟต่อต่อต่อกลิ่นคาวนะครับนะครับ
อ ม กลิ่น ค่ะโอเคค่ะ
หรือว่าจะมีส่วนในเรื่องของไข่โอเมก้าไข่ซีลีเนียมนะครับนะอันนี้คือมีการเสริมพวกโอเมก้าสามลงไปนะครับทำให้ไข่เนี่ยมีคุณค่าคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะช่วยในบำรุงสมองแล้วก็
ค่ะ
บำรุงสุขภาพให้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าไก่ตะเภาทองเนี่ยค่ะถ้าเกษตรกรอยากนำไปเลี้ยงอย่างเงี้ยเรามีจำหน่ายไหมคะ
ครับ คือตอนนี้เรามีเกษตรกรหลายหลายหลายรายนะครับก็มาเอามา
ค่ะ
ซื้อลูกไก่จากเราไปนะครับเราก็ผลิตลูกไก่จำหน่ายนะครับนะก็สามารถมาติดต่อได้ที่
ค่ะ ค่ะ
ฟาร์มสัตว์ปีกภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าไหมคะ
ก็ต้องจองล่วงหน้าครับเพราะว่าเราเราจะผลิตไก่ตามออเดอร์นิดนึงนะครับครับผม
เออ เท่านั้นโอ้ โอเคค่ะ
ครับครับผมครับ
หลังจากย้ายมาจากฟาร์มไก่ตอนนี้มาอยู่ที่ฟาร์มโคนมค่ะตอนนี้อยู่กับพี่อะไรเอ่ยให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ผมชื่อนามนะครับนามสกุลบัวทองนะเป็นนักวิชาการสัตวบาลเป็นผู้จัดการฟาร์มที่นี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มีการเลี้ยงโคนมนะฮะเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เราจะเลี้ยงที่นี่นะก็คือเพื่อการเรียนการสอน
ค่ะ ค่ะ
การฝึกงานนะฮะการทำงานวิจัยนะในในบุคลากรของภายในมหาลัยนี่นะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำงานปัญหาพิเศษหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้นะฮะ
อืมกิจวัตรประจำวันของฟาร์มโคนมเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ที่นี่เริ่มต้นก็คือการดูแลเลี้ยงนะการเลี้ยงตั้งแต่ลูกโคมาเลยก็คือการเลี้ยงน้ำนมการเลี้ยงอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีโคใหญ่โครุ่นโคสาวโคดาย
ก็คือมีครบเลย
โครีดนมมีครบทุกอย่างนะฮะ
อืม
เรามีอยู่พร้อมทุกอย่างนะแล้วก็เราก็จะมา มาเลี้ยงตั้งแต่เช้าเลยฮะมื้อเช้าก็เลี้ยง อาหารแต่ละประเภทของสัตว์นะฮะว่าสัตว์ชนิดไหนควรเลี้ยงอะไรลูกโคเราก็เลี้ยงน้ำนมนะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเราก็จะให้กินอาหารข้นแล้วก็
ค่ะ
หญ้า
หญ้า
หญ้านะก็คืออาหารหยาบ
ค่ะ
ก็ก็จะมีทั้งสองอย่างนะฮะแล้วก็จะมีอาหารเสริมซึ่งเราจะมีอาหารเสริมก็คืออาหารเมล็ดเม็ดนะฮะอาหารเม็ดแล้วก็กากมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กากน้ำตาลนะพวกนี้นะเราก็จะเสริมให้มันกินได้มากขึ้น
อ๋อค่ะ อืม
เนื่องจากคุณภาพอาหารเนี่ยมันไม่อร่อยก็เติม
อ๋อเติมความอร่อยเติมรสชาตินั่นเอง <coughs>
เติมความอร่อยเติมรสชาตินั่นเองนะฮะ ก็ นะหลังจากนั้นก็จะมีการตอนเช้ามาเลยก็คืออันดับแรกก็คือรีดนมนะฮะ โคที่ พักไว้กลางคืนนี่ฮะผ่านกลางคืนไว้นะเช้าขึ้นมาเราก็มารีดนมนะฮะ
ค่ะ
รีดนมเสร็จแล้วก็กลับมากินอาหารนะฮะแล้วก็ทำความสะอาดคอกล้างเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนี่นะฮะ
อื ม ปกติก็คือรีดนมแต่ตอนเช้าอย่างเดียวแล้วมีน้ำนมขายด้วยไหมคะ
ใช่ มีมีครับมีครับเราเรามีนักทำน้ำนมขายด้วยนะฮะแต่ว่าเราให้อีกหน่วยหนึ่งทำทำน้ำนมนะฮะ
อืมก็ขายเป็นน้ำนมดิบใช่ไหมคะโอเค
ครับครับเป็นน้ำนมดิบแล้วก็มีการแปรรูปในมอเนี่ยในมอก็จะทำเป็น เค ยู Milk อะไร
โอ้
นะจะทำเป็น
ไปซื้อได้ที่เกษตรอภิรมย์ไง
ที่ที่เกษตรอภิรมย์อ่านั่นแหละนะฮะ
เออ
มันก็จะมีมีตรงนั้นนะฮะ
โอเค ค่ะ
แล้วเราก็มีกิจกรรมการดูแลการเลี้ยงนะและการดูแลการรักษาพวกนี้นะ ถ้าวัวเจ็บป่วยเราก็มีการรักษาอะไรเนี่ยนะแล้วก็
อืม โอเค ก็ครบวงจรเป็นการจัดการฟาร์มโคนมไปเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ครบวงจร ใช่ใช่ครับ
อืมก็น้องๆที่มาเรียนสัตวบาลก็จะได้ดูทุกโซนครบเลย
โอ้โห ใช่ครับถ้าอยากจะสนใจนะเข้ามาเรียนนะเข้ามาศึกษาที่นี่นุยินดีเลยเพราะว่าเรามีหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ
และ ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะโอเค
ก็ก็
ตอนนี้นะคะเราย้ายกันมาอยู่ที่ฟาร์มอะไรเอ่ย
ฟาร์มแพะแกะค่ะ ภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
ค่ะให้พี่แนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ ชื่อทัศนันท์หงสพักนะคะ เป็นนักวิจัยชำนาญการค่ะ ประจำฟาร์มแพะแกะค่ะ
ที่ฟาร์มแพะแกะเนี้ยค่ะเราทำอะไรบ้างคะ
ที่นี่ก็จะมีการเลี้ยงทั้งแพะเนื้อ แพะนม แล้วก็แกะเนื้อนะคะ เอ่อส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลี้ยงเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้นิสิตให้นิสิตเข้ามาฝึกงานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนิสิตของภาควิชาสัตวบาลเอง หรือว่านิสิตของคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
ค่ะเวลากิจวัตรในการเลี้ยงแพะแกะอย่างเงี้ยค่ะปกติเราก็เคยได้ยินว่าเออมันกินง่ายอยู่ง่ายอะไรเงี้ยต้องมีอะไรที่ต้องดูแลไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าของที่นี่นะคะ ถ้าเป็นแกะเนี่ยเราจะปล่อยให้อ่าแทะเล็มในแปลงหญ้ารอบๆนะคะส่วนแพะเนื้อกับแพะนมเนี่ยเราจะตัดหญ้ามาให้แล้วก็ให้อาหารข้นค่ะหญ้าที่ใช้ก็จะเป็นพวกหญ้าเนเปียหญ้าขนค่ะ
อื ม
สามารถให้แพะอ่าได้กิน
หลังจากเนี้ยค่ะได้ยินมาว่าตอนเนี้ยนมแพะก็เริ่มเป็นที่ต้องการของตลาดมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิธีดูแลนมแพะอะไรพวกเนี้ยยากไหมคะ
ก็คือตัวนมแพะเนี่ยค่ะก็จะมาจากตัวแพะนมที่ที่เราเลี้ยงนะคะเวลาเราเอ่อรีดนมเนี่ยก็ต้องมีการทำความสะอาดตัวแพะนมแล้วก็ป้องกันการเกิดกลิ่นที่ตกค้างในในนมแพะค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ปกติเราก็เอออาจจะมีกลิ่นใช่ไหมแต่ว่าตอนตอนเนี้ยเรา
ใช่ถ้าเรามีการจัดการดีๆนะคะนมก็จะไม่มีกลิ่นค่ะ
ใช่ทำดีขึ้นแล้วโอ้ เออถึงว่านะนมแถวแถวนี้นี่นะคะก็คือแบบว่าคุณภาพดีมากเลยนะคะถ้าสมมุติว่ามีเกษตรกรสนใจอะค่ะอยากจะเข้ามาดูว่าเอ้ยเราจัดการฟาร์มเป็นยังไงอย่างเงี้ยสามารถติดต่อได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะที่ภาควิชาสัตวบาลคณะเกษตรกำแพงแสนค่ะ
ค่ะทิปส์ดีกว่าค่ะปาถามว่าแพะกับแกะต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะคะก็คือตัวแพะเนี่ยหางเขาจะชี้ขึ้นแต่ถ้าเป็นแกะค่ะหางเขาจะชี้ลงดินแล้วก็วิธีการกินเขาก็จะไม่เหมือนกันแกะเนี่ยเขาจะกินก้มหน้ากินตามพื้นนะคะแต่ถ้าแพะเนี่ยเขาจะชอบปีนป่ายกินพวกใบไม้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 โอ้ ใครไม่มีเครื่องตัดหญ้าที่บ้านแนะนำให้เลี้ยงแพะนะคะ
ค่ะเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะได้หมดเลย
เลี้ยงแพะหมดเกลี้ยงทุกสิ่งอย่างก็คือแม้แต่ผักที่ปลูกก็ไม่เหลือเหมือนกันนะ
ไม่เหลือค่ะ
ปกติแล้วเขาก็กินง่ายอยู่ง่ายอย่างนี้เป็นปกติใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นสัตว์ที่เลี้ยงดูง่ายกินง่ายค่ะแล้วก็สามารถแปลงอาหารแล้วก็แปลงหญ้าให้กลายเป็นเนื้อได้ดีขึ้นค่ะ
โอ้ดีนะใครสนใจอยากจะมาเลี้ยงมานะจ๊ะติดต่อได้ ตอนนี้นะคะเราย้ายกันมาอยู่ที่ห้าสิบไร่ค่ะฟาร์มห้าสิบไร่ให้พี่แนะนำตัวกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อกรกวัฒน์รัศมิทัศน์นะคะ เป็นนักวิจัยประจำฟาร์ม ห้าสิบ ไร่นี้นะคะ
ที่นี่อะค่ะในห้าสิบไร่เราทำอะไรกันบ้างคะ
ก็คือปกติอะค่ะ เราจะเป็นบริการวิชาการ แล้วก็มีในส่วนของการฝึกงาน มีทั้งไก่เนื้อไก่ไข่ แล้วก็
ค่ะ
สุกร
ค่ะ
ให้เด็กเข้ามา ก็จะมี อ่า ในส่วนของไก่เนื้อเนี่ยค่ะ ก็จะ มีฟาร์ม โรงเรือนเนี่ยค่ะ ไว้ให้เด็กมาทำปัญหาพิเศษหรือว่าเลี้ยง
ค่ะ
อ่า บริการวิชาการให้บริษัทภายนอก หรือว่าในอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ทำวิจัยด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วก็จะเป็นโรงเรือน อ่า เพื่อให้เด็กฝึกงานในส่วนของไก่เนื้อระบบอุตสาหกรรม ก็จะมีทั้งเด็กปีสองเข้ามาฝึกงาน แล้วก็มีรุ่นน้องปีสี่ที่เข้ามาดูแลการจัดการให้น้องด้วยอีกครั้ง
ค่ะ ค่ะก็คือครบเลยทั้งเด็กๆก็คือจะมาทำในฟาร์มแต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยก็ใกล้จบแล้วก็เป็นการจัดการฟาร์ม management นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะแล้วนอกจากที่ตรงนี้ค่ะยังมีบ้านดินด้วยน่ารักมากเลยบ้านดินเป็นอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ค่ะก็คือบ้านดินเนี่ยค่ะ ปกติก็จะเปิดให้เป็นบริการวิชาการในการฝึกอบรม แล้วก็มีการเรียนการสอนบ้างเป็นบางครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคค่ะและนี่ก็คือ ข้อรวมๆของภาพที่ห้าสิบไร่ตรงนี้นะคะและนี่นะคะก็คือฟาร์มทั้งหมดนะคะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะคะคณะเกษตรกำแพงแสนภาควิชาสัตวบาลนะคะน้องๆคนไหนอยากจะมาดูฟาร์มหรืออยากจะมาเรียนนะคะสามารถมาเลือกได้เลยนะคะกับภาควิชาสัตวบาลนะคะสำหรับวันนี้นะคะรายการป้าพาตลอดต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปดูอะไรนะคะรอติดตามนะคะใครอยากให้เราไปไหนนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกกันอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย